เห็ดผึ้งแรกของปีจ้า ของปีสองศูนย์สองห้า เห็ดแรกของปี เห็ดผึ้งเกาลักจ้ะ เห็ดผึ้งเกาลัก เห็ดผึ้งหวานแรกของปีจ้า เพื่อนกลมออกแล้ว ออกแล้วเห็ดผึ้งหวาน ออกแล้วออกแล้ว นี่ดอกตูม นี่ดอกตูมมัน เห็ดผึ้งหวานจ้ะทุกคน เห็ดผึ้งหวาน เพื่อนกลมเห็ดผึ้งหวานเริ่มออกแล้ว เบิ่งดอกงามๆ ดอกงามๆ งามมาก มันเพิ่งออก ออกแล้วออกแล้วทุกคน เพื่อนกลมออกแล้ว ดีใจดีใจ ออกแล้วดอกอ้วนๆ ดอกอ้วนๆ ตะมุตะมิ ดีนะที่มามื้อนี้ ดีที่มาวันนี้ เจออีกแล้วจ้ะหนึ่งดอก ดอกตูมๆ ดอกตูมๆเลย นี่ดอกตูมๆงามๆ ตูมๆอ่อนๆ นี่ สวยมาก นี่เห็ดผึ้งอันนี้ เฒ่าแล้ว มันเฒ่าแล้ว เอาแต่ดอกหนุ่มๆ นี่ดอกนี้ก็เอาได้อยู่ ดอกนี้มันเฒ่าแล้ว ดอกอ่อน เห็ดผึ้งอันนี้ก็แกงแซ่บคือกัน นี่ดอกหนึ่ง นี่ ดอกใหญ่น่าจะเฒ่าแล้ว นี่ดอกน้อย ดอกน้อยเอาได้ มันเฒ่าแล้วอันนี้ นี่ก็เฒ่าแล้ว ดอกใหญ่มาก นี่ดอกหนึ่งเบิ่ง เห็นบ่นี่ หนึ่งดอกมันกำลัง กำลังโผล่ ใต้ดิน เป็นไง ดอกใหญ่ อยู่ในใต้ดิน นี่ถอนจั่งใดล่ะบาดนี้ เออเน่าแล้ว เน่าแล้ว ไปให้มันอยู่นี่ล่ะมันเน่าแล้ว ดอกน้อยๆตะมุตะมิ ดอกน้อยๆ เจอเห็ดผึ้งหวานแล้วจ้ะทุกคน เห็นบ่ เห็นไหมเอ่ย มันคือเห็ดผึ้งหวาน ดอกใหญ่ๆ ดอกใหญ่มากจ้ะทุกคนเบิ่งดอกใหญ่มาก นี่ เห็ดผึ้งหวาน ดอกงาม ดอกใหญ่ สวยมาก นี่เห็ดผึ้งแม่มดเนาะจ้ะเนาะ เห็ดผึ้งแม่มด